สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับวันนี้ อย่างนี้สัญญากันไว้แล้วครับ part นี้สนุกแน่นอนครับตอนนี้เราได้รถถังแล้ว เราจะไปยังไงกันต่อเนี่ย เดา
God damn! Where did he come from?
อ๋อรู้แล้วครับ
Take him down!
ต้องรู้ไปเลย
Clear ahead. I don't recognize the target.
ยิงครับยิงครับ
West. Fuck. Let me see. Mortars.
ปืนเรา
Move, move, move!
แรงครับไม่ต้อง กลัวครับ
Mortar position at 9 o'clock.
ไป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  เว้ย โหดเลยเว้ย
Enemy installation, 9 o'clock.
ผมรีบปลุกฝ่าผ่านเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวอีกแล้ว คราวที่แล้วครับ
RPG, 9 o'clock. Watch out!
คนดูน้อยมากเลย ไม่เป็นไรครับ คราวที่แล้วนี่ ทำเสียงไม่สนุกครับต้องขอโทษด้วย อันนี้ครับขอแก้ตัวนิดนึงเพราะ คราวที่แล้วนี่ ข้างบ้านเขานั่งอยู่ ไม่กล้าจะพูดเสียง
Mortar position at 12 o'clock.
ตอนนี้
Enemy installation, 3 o'clock.
จ้าจ้ารู้แล้วจ้า อยากรู้คนเลยยังไง ยิงให้หมดครับเพื่อความ แน่ใจ
Mortar position at 3 o'clock.
ระเบิดระเบิดยิงพอหรือเปล่าพอหรือเปล่า มา
Fuck!
ไม่พอ
We really need to get out of here!
ถ้าผมทายนะอันนี้มันต้องเป็นทะเลแน่เลยแต่ว่า น้ำแข็งเกิดจากน้ำแข็งอ่ะแล้วแบบ ไงอ่ะ ว่าน้ำแข็งใช่ป่ะ มันก็ต้องแข็งสิวะน้ำแข็งก็ต้องแข็งสิวะ อะไร นะครับตามนั้นเลยครับน้ำ แข็ง
Got some news for you guys. Those people work for Yevdenko, our good friend. He probably wants to sell it.
นี้
This bomb would be really valuable on black market.
ไปทำ ทางครับเป็นทางบังคับ
Mortar position at 9 o'clock.
Son of a bitch wants to fill his pockets with more cash.
ตามบังคับไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเจอคนบังคับนี่ตายเลยห้องพวกนี้ อันนี้อะไรกัน ปืนแรงบังคับไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมเริ่มหมดทางแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เอาละ ไปยิงจังเลยโอ้โห เอาหนีละโอ้ เรียบร้อยครับ ทับซีนะครับมีทับซี เราลงจาก รถถังนะครับ ตอน นี้
End of the road.
มี ใน
The ship is behind the corner.
ลูกกระสุนอยู่ 30 นัดครับมีแม็กอยู่67อ๋อตอนนี้มี
Gotta walk.
ไปโดนยิงด้าน ไหนวะ แล้ว ยิง อีก
Tango down!
ทางก่อนขอบังด้วย โอ้โหบังอย่าบังอย่าบังอย่าบังเลยอย่าบังเลย เก็บหน่อยนะครับตอนนี้ อุ้ยปืนแม่งน้อยกว่าผม นะครับตอนนี้ ไปต่อครับอุ๊เอ้า เอ้า ตายเลย อะไรวะ ไม่ทันเดินไปไหนเลย
End of the road.
อะไรครับ
The ship is behind the corner. Gotta walk.
ชีวิตต้องมีพรุ่งนี้เสมอนะเดี๋ยวครับ ตูนบอกไว้ครับ
Target eliminated!
โอ้ โอ้ ร้อยครับไปครับลุยครับ เรียบร้อยเลย ตอนนี้เราไม่มีระเบิดเลยครับครั้งที่แล้วถึงแล้วผมมีสองเหลืออยู่2ลูกนะ ไปไหนหมด เดี๋ยวขโมยครับไม่เป็นไรครับ ต่อไปครับ สู้ครับ หายครับ เฮ้ยโอ้ตายเลยครับ เล่นกากชิบเลย วันนี้ อาจจะเกิดจากความไม่สบายของตัวผม
End of the road. The ship is behind the corner.
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
Gotta walk. One less to worry about.
หัวแวบๆครับ ใช่หัวไปทางไม่ใช่ ใช้ปืนอะไร เก่ง เก่ง อยากให้กลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนนะ มันมาสามตัว จะเยอะไอ้ไหน
One less target.
มีการตีเลย ไม่ได้ครับเสียเกียรติครับเสียเกียรติครับ ต้อง บูครับบูครับบู ครับเคลียร์ครับแต่ตามมาดิเพื่อนเฮ้ย ไม่ตามเลยไปตามมา เราจะไปกันแล้ว แอบนะครับไม่ได้ครับ
Let's get on the ship.
ผมว่าผมต้องกลับไปเก็บปืนหรือเปล่าลูกกระสุนผมเหลือน้อยมาก อ๋อเรามีปืนที่อยู่ตัว จะวิ่งไปไหนวะเฮ้ย
Hostile down!
ครับ ผมเป็นพี่น้องฝาแฝดกับไอ้นี่ครับไอ้ตัวข้างๆนี่ครับ พัดพรากกันมา72 ปีครับโอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ลูกกระสุนหมดแล้วครับตอนนี้ยิง ปืนแม่งเลยครับ
My gun is empty.
อันนี้เปลี่ยนปืนครับ คาดว่าข้างบนนี่น่าจะมีเยอะครับ ไปด้วยความเร็ว แต่ นี่เพื่อนเราครับอย่าพูดว่าพึ่งมันเลยครับพึ่งอะไรมันได้ดีกว่า ไปลุยนะเรียบร้อยครับเป็น cutscene นี้ loading ครับ loading อันนี้ผมยังไม่หายไม่สบายนะ
I guess they'll be expecting us after all the fireworks a few minutes ago.
Yeah, here they come.
ผมก็ไม่มีเพิ่มให้โอ้ดีเหมือนกัน เอาเลยเหรอเริ่ม cutscene มาเอาเลยเหรอ
One down!
More to shoot!
Out of ammo!
เดี๋ยวเก็บปืน ตีแล้วมันตีแล้วเหรอ
Grounded!
มาจากทางไหน โอเคครับตอนนี้เรามีปืน อะไรวะ MP อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้นะถ้ามัน เอาเป็นว่าปืนมันก็ดีอ่ะ มึงช่วยโดนให้กูหน่อยได้ไหมครับ ขอร้องอ่ะ เพื่อนนำนะครับ ผมดีใจมากเลยที่แม่งนำ เล่นมานานครับแม่งไม่เคยนำเลย เป็นห้องควบคุมครับ คุมอะไรก็ไม่รู้ช่างมันอย่าไปสนใจครับมันเป็น เรือดำน้ำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรือดำน้ำเรือจอดน้ำแข็ง อ๋อเราอยู่ในรัสเซียนะอย่าลืม อุ้ยอุ้ยนี่มันลูกซองนี่ปา เป็นลูกซองมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเลย เอ้า ตายเลยอะไรวะ เฉยเบย โอ้กลับมาไกลเลยเนี่ย
I guess they'll be expecting us after all the fireworks a few minutes ago.
Yeah, here they come.
Enemy down!
ตายแล้ว กลับมาไกลเลย ยิงอะไรของมันวะ ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรฮะฮะ รู้เปล่าทหารอะไรรัสเซียนะเว้ย อย่าไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ด
I need some ammo.
คนไปไหนวะเฮ้ย มายามาตลกตลกครับไม่มาแล้ว เฮ้ยปืนปืน เดี๋ยวปืน เกมมีตั้งหลายกระบอกมันเหลือกระบอกเดียววะ เออไม่ ไป AK ไม่ชอบครับชอบปืนเล็กๆเล็กแต่แรงครับ พุ่งปิดพุ่งปิดไปเลย อะไรเอ้ยอะไรเอ้ย นะตอนนี้มันไม่มีอะไร แต่ผมไม่เชื่อ ว่าไม่มีอะไรนั่นไงว่าแล้ว ว่าเมื่อกี้ไม่มาจากไหน ว่าแล้วว่า มาแล้วเว้ยสู้เว้ยไม่เอาแล้วครับลูกซองไม่ยิงไม่ทันใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาตอนนี้ว่าอยู่ไหนครับ เฮ้ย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 
Took that tango down!
อยู่ดีก็เข้ามา บ้าปะวะ จะเก็บระเบิด ทำครับไม่เอาก็ได้ระเบิด มันเข้ามาเหอะมาเร็วๆดูเชิงอยู่นั่นน่ะ ไปบ้า เดี๋ยวเราไปต่อครับ เฮ้ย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  บ้าแล้ว เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ ยิงแม่งตั้งนานไม่ตาย ยิงกันว่ะ บ้า หนีขึ้นมาบนช่วยเลย น่ะพวกนี้ยิง อ๋อ AK เป็นปืนมันดีดครับมันดีดขึ้น ต้องเล็งแบบ เล็งขาเล็งไข่อะไรอย่างงี้ บ้าเหรอ เออ เออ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 ว่า เลยเพื่อนลุยเลยเพื่อน นายมันเป็นตัวล่อเป้าอยู่แล้ว เฮ้ยเอาเนี่ยมันอยู่หลังเราเฉยเลยอ่ะ ดูดิ หน้าด้านว่ะ เรียบร้อย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เข้าไปดูไหม เข้าไปจะเข้า เข้าไม่ได้ เลย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น มา
Don't fuck with Pope!
เคลียร์ เหลืออีกตัวนึงแม่งแอบอยู่หลังเนี่ย อย่าง เอาเฮ้ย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 บ้าบ้าอู้โหตายเลย อารมณ์เสียแล้วครับตอนนี้ <coughs> เอาจริงละเอาจริงละ เอาจริงละ เล่นมากไปแล้วครับเล่นไม่ได้ครับ ยิงเพื่อน มึงช่วยตายให้กูเหอะกูขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง ตายตายเลยตายเลย เก็บแม็กครับ เก็บแม็กเก็บแม็กเด้ เก็บแม็ก ครับ เพื่อนเรามานี่มาดิ พวกเวนก็ คิดว่ามันเป็นเฉินหลงเหรอคิดว่ามันเป็นเฉินหลงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฉินหลงเฉินหลงเหรอ พวกแม่งปอดครับแม่งชอบลุม ลุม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  ยิงไข่แม่งเลย ผมอยากได้ระเบิดมากเลยตอนนี้ ป่าแม่ง ออกมาดิโอ้ยป๊อตเอ้ย เกมนี้ครับ แม่งศัตรูเราโคตรขี้ป๊อตเลย แอบอย่างเดียวออกมา เร็ว เข้าแล้วมัน ออกเข้า เห็นไหมครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อนเราแม่งก็ไม่มาเลยเนี่ย เอาง่ายๆอ่ะบอทอ่ะที่เป็นคอมอ่ะไม่คอมเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราไม่ว่าจะเป็นอะไรหาเยอะ ไม่ครบทุกตัวเลย ตัวนี้ไม่เอา แม็กน้อย เดี๋ยวไปต่อครับ We don't have time the American already อ่านไม่ทันเลย อ่านไม่ทันไม่เท่าไหร่ครับอ่านไม่ออกเลยเด็ก ต้องอะไรทางไหน อ๋อ
I'll go up and take care of the thugs. You get to the control room, cut the power, and blow up the engines.
จะเข้าไปใน control room
Roger that. I'll open that door and clear the way to the bottom.
ตัด power ตัดพลังงาน
You better go quick.
แล้วกดปุ่ม
I bet they're already pulling that fat mama from the water.
แล้ว เราก็จะหนีทางน้ำ
Rendezvous here in 5 minutes.
Got it.
โอเคครับ เราต้องไป
Прием! Нужна поддержка!
เพื่อนเราไปแล้วตอนนี้เราเป็นตัวล่อเป็นตัว สร้างความวุ่นวายเพื่อน
Target killed!
เอ้ยไม่ใช่ต้องไล่ให้ เรือลำนี้เพื่อที่จะดึงเวลา มาเอ้ยเสียงแม่ง เจ็บ ต้นตีนมาก ดูตกใจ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  ยิงขึ้นเลย อย่าอย่าอย่านะอย่า ตูเว้ย ความปลอดภัย ไม่หรอก วะ อ๋อเรียบร้อยครับตอนนี้
You're not here alone! What the fuck were you thinking? My boys will take care of
ถามเราว่าเราคิดอะไรอยู่ครับ
friend, and I will take care of Your boys are already dead!
เราด่ามันครับด่ามันว่าอะไรไม่รู้ รู้สึกว่าให้มันไปตายหรืออะไร โอเคครับอย่าไปสนใจครับ แม่งพูดอะไรอย่าไปสนใจยิงแม่งเลยนะ มันก็มาอะไรของเรา จะยิงได้หนึ่ง
Took that tango down!
มีตัวใช่ไหมมีตัวมีตัวเหรอ ใช่ไหม
Hit me if you can, asshole!
ไม่อยู่ไหนวะ ไม่อยู่เลย อ๋อเราไปฝั่งนี้โว้ยอะไรเนี่ย เกมนี้แม่งความสนใจมากเลยจริง แม็กอะ ไหนวะ นี่ยิงกูจากทางไหนวะ
Hit me if you can, asshole!
มึงต้องมาเลยกูจะยิงมึง มาเลย เฮ้ยบอมอยู่ไหนวะ
Eliminated!
มึงนี่มัน เด็กสว่างขยะ ขยะตกเวร เวรเลย ไหนอยู่ไหน มารอมึงเนี่ยอ่ะมา เนี่ย มาดิ โอ้โหมัน อี อีไม่กระดาษครับ ไม่โดนแม่ง
Hit me if you try harder, motherfucker!
อืม อืม อืมอืม
Are you trying to pick me off? I've got a problem down here! Same here! You'll have to handle it yourself! Over!
อืม ตายยัง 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 ยังไม่ตายเอาไปอีกดอก
I'm empty.
เจอเจอเจอ กูจะตายเหรอ เป็นดีเว้ยดีเว้ย ฟักอยู่อะไรมึงนะฟักอยู่อะไรมึงนะ มาแบบตาย อุ้ยโอ้โห โคตรโกงครับ จริง พูดจริงตอนนี้อารมณ์ขึ้นมาก ไม่ไหวแล้ว พูดอยู่นี่แหละ กูตายเลยไหมกูตายเลยไหม ฟักแม่ง
Target eliminated!
มาเนี้ย ให้ติดเลย หนึ่ง ที่ไหนก็ได้ ยิงไหม ไป ไม่ยิงกูทำไมเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ เปล่า นะครับตอนนี้จำได้มันมีบอมอยู่มีกระบอมมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นี่คือเด็กเรา ปักอ้อม เดี๋ยวดิโอ้โหมึง เอะอะยิงเอะอะยิงมึงบ้าเปล่าเอาเฮ้ยกดผิดครับ โอ้โห restart เลย เดี๋ยวครับ ซวยครับตอนนี้ต้องเล่นใหม่หมดเลย
I guess they'll be expecting us after all the fireworks a few minutes ago.
โอ้โห
Yeah, here they come.
โคตรเซ็ง โคตรเซ็ง
Enemy down!
จะร้องไห้แล้วเนี่ย แต่ไม่ดีครับอย่าเล่นเกมแล้วมีอารมณ์แบบนี้ไม่ดี สำหรับผม ดู Avi สักเรื่องนึงก็หายเอ้ยไม่ใช่ โอ้ เกลียด ออมแม่งเลยเข้าไหนไม่ได้ เข้าไม่ได้เออเอง จะวิ่งสู้ฟันกัน วิ่งเข้ามา
Got him!
ครับ จาก ไม่มีอะไรเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเต็มเลย บ้า บ้า เป็นไงบ้าง โอ้โหตายอีกแล้วครับ แต่วันนี้ต้องจากไปเพียงเท่านี้ครับ ไม่ไหวแล้วครับจริงๆครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่วันนี้ไม่มันอย่างที่คิดไว้ ก็ครับ จากกันไปด้วย กับวันนี้ครับ Panda TV 24.7 ครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับ